ขอบคุณคุณเกตมณีนะคะ ลำดับต่อไปดิฉันขอเรียนเชิญ คุณพยุงศักดิ์ชาติสุทธิผล ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ขึ้นกล่าวรายงานศักยภาพกลุ่มอุตสาหกรรมเครื่องสำอางค่ะ ขอเรียนเชิญคุณพยุงศักดิ์ค่ะ
เรียนพระท่านนายกรัฐมนตรี ท่านประธานกลุ่มอุตสาหกรรมเครื่องสำอางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและนายกสมาคมผู้ผลิตเครื่องสำอางไทย ท่านวิทยากรท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ปัจจุบันเครื่องสำอางมีส่วนเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันทั้งผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในครัวเรือนที่ใช้ในความงาม
ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเรื่องของการเสริมสร้างบุคลิกภาพ
และสุขอนามัยของเรา นอกจากนั้นยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่ส่งออกที่มีการสร้างคุณค่าเพิ่มแล้วก็มีส่วนช่วยให้เศรษฐกิจไทยมีความเจริญก้าวหน้า มาอย่างต่อเนื่อง สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยขอชื่นชมและยินดีกับความเข้มแข็งของผู้ประกอบการอุตสาหกรรมเครื่องสำอาง ที่เป็นผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อม ซึ่งมีอยู่จำนวนมาก มีความเข้มแข็งและมีศักยภาพสูงสามารถสร้างแบรนด์สินค้าไทยให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากล โดยเฉพาะการนำสมุนไพรไทยมาผสมผสานกับเทคโนโลยีชีวภาพใหม่ๆให้สินค้าแบรนด์ของไทยมีความแตกต่างอย่างน่าสนใจ เป็นที่ยอมรับในเวทีโลกซึ่งการเติบโตของอุตสาหกรรมเครื่องสำอางก็ยังส่งผลไปยังอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมุนไพรยาเคมีภัณฑ์บรรจุภัณฑ์การพิมพ์และโลจิสติกส์เป็นต้น ทำให้มีความเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง สภาอุตสาหกรรมได้เห็นถึงศักยภาพของอุตสาหกรรมเครื่องสำอางและอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องจึงจัดตั้งคลัสเตอร์ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพนะครับซึ่งก็คงจะมีกลุ่มอุตสาหกรรมยาสมุนไพรเครื่องสำอางเทคโนโลยีชีวภาพแล้วก็การพิมพ์และบรรจุภัณฑ์ต่างๆนะครับ หัตถอุตสาหกรรมซึ่งก็คงจะเข้ามาเสริม ทำให้เกิดการเชื่อมโยงระหว่างอุตสาหกรรมไปตลอดจน supply chain แล้วก็เป็นที่แลกเปลี่ยนข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการเพิ่มประสิทธิภาพและศักยภาพรวมทั้งการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีการผลิตการวิจัยพัฒนาและนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อให้อุตสาหกรรมภายใต้คลัสเตอร์ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพเติบโตและแข่งขันได้อย่างยั่งยืน ท้ายนี้กับผมในนามของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยขอขอบพระคุณพระท่านนายกรัฐมนตรีที่ได้ให้การสนับสนุนอุตสาหกรรมเครื่องสำอางและให้เกียรติมาเป็นองค์ปาฐกถาพิเศษในวันนี้และขอแสดงความยินดีกับผู้ประกอบการเครื่องสำอางไทยทุกท่านนะครับที่ประสานความร่วมมือร่วมใจกันมากว่า50 ปีจนประสบความสำเร็จเช่นทุกวันนี้ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณคุณพยุงศักดิ์นะคะ และตอนนี้ดิฉันเชื่อว่าทุกท่านก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะเข้าสู่ช่วงของการเปิดงานในวันนี้ค่ะ ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงชุด 50 ปีอุตสาหกรรมเครื่องสำอางไทยได้เลยค่ะ
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซียอาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ
เพราะบ้านเราอยู่ติดกันขอบรั้วชนกันเป็นบ้านพี่เมืองน้องตะวันออกเฉียงใต้เรืองรองพระอาทิตย์สีทองสาดส่องบ้านเราเพราะบ้านเราอยู่ติดกันสุขทุกข์ร่วมกันแบ่งปันบรรเทา ฝนรั่วฝนแล้งก็แบ่งเบาบ้านเธอบ้านเขาเรามาช่วยเหลือกัน
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซียอาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ
ข้าวปลาและอาหารตั้งร้านเรียงกันผูกพันแลกเปลี่ยน วัฒนธรรมเราหมุนเวียนปรับเปลี่ยนเชื่อมโยงเสริมส่งแข็งแรง มาจับมือกันสร้างรั้วเพราะลมเศรษฐกิจนั้นมันพัดแรงรั้วนี้จะแข็งจะแกร่งมันอยู่ที่เราของชาวอาเซียนรวมใจ
เพราะบ้านเราอยู่ติดกันขอบรั้วชนกันเป็นบ้านพี่เมืองน้องตะวันออกเฉียงใต้เรืองรองพระอาทิตย์สีทองสาดส่องบ้านเรา
เพราะบ้านเราอยู่ติดกันสุขทุกข์รวมกันแบ่งปันบรรเทา ฝนรั่วฝนแรงก็แบ่งเบาบ้านเธอบ้านเขาเรามาช่วยเหลือกัน อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ ข้าวปลาและอาหารตั้งร้านเรียงกันผูกพันแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเราหมุนเวียนปรับเปลี่ยนเชื่อมโยงเสริมส่งแข็งแรงมาจับมือกันสร้างรั้วเพราะลมเศรษฐกิจนั้นมันพัดแรงรั้วนี้จะแข็งจะแกร่งมันอยู่ที่เราพ้องชาวอาเซียนรวมใจ มาร่วมใจ มาเลเซียพม่า กัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไน ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียอาเซียน
ไม่ทราบว่าทุกท่านเป็นเหมือนดิฉันไหมนะคะ ทุกครั้งที่เห็นธงไทยโบกสะบัดอย่างนี้ จะรู้สึกภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทย และก็ภูมิใจในประเทศของเราทุกๆ ครั้งเลยค่ะ แต่ถ้าหากจะมองในฐานะของอุตสาหกรรมเครื่องสำอางไทย เราก็มีเหตุผลที่น่าภูมิใจอย่างชัดเจนเลยนะคะ เพราะในวันนี้เราเป็นฐานการผลิตที่สำคัญมากๆนะคะ แล้วก็ยังเป็นประเทศที่มีอัตราการส่งออกสูงที่สุดในภูมิภาคอาเซียน โดยที่เป้าหมายต่อไปของเราคือตลาดโลกแน่นอนค่ะ และตอนนี้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ ก็มาถึง